Gstars หญิงแย้รีวิวโรงแรมแต่บิกินี่ทำขโมยซีนนะครับ แน่นอนว่าเธอนั้นแทบไม่เคยแผ่วกันเลยจริงๆนะครับสำหรับหญิงแย้นนทพรธีรวัฒน์สุขนะครับที่นอกจากจะเป็นนักรีวิวตัวแม่แล้วเธอนั้นยังไม่เคยเขินกับการที่ได้อวดรูปร่างในชุดว่าวิวอยู่ตลอดตลอดล่าสุดนะครับก็ไปรีวิวโรงแรมไกลถึงพัทยางานนี้เรียกความสนใจด้วยชุดทูพีซจิ๋วอวดเต้าล้นทะลักพร้อมลีลายั่วสุดเซ็กซี่งานนี้ดูแทบไม่รู้เรื่องว่ารีวิวอะไรเพราะชุดขโมยซีนสุดๆกันไปเลยนะครับ และคุณผู้ชมท่านใดอยากติดตามไลฟ์สไตล์ของเธอให้ได้มากกว่านี้แน่นอนว่าแอดมินนั้นจะขึ้นช่องทางติดตามของเธอเอาไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามและให้กำลังใจเธอด้วยนะครับ และฝากกดไลค์กดติดตามช่องของแอดมินด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับแน่นอนว่าสำหรับคลิปนี้แอดมินคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย